มีปลาอย่างข้างหลัง ลมดีครับ
ลมวอยๆ พัดหมอยแวะ
พัดหมอยแวะๆ เลยเหรอ
วันนี้มาเอาดอนะครับ
เอาดอจ้ะ เปิดท้ายรถนั่งกินข้าวกันเลย เก๋ๆ ตำใส่ไหลบัวพร้อมจ้ะ อ้วนเขาเห็นอันบักหอยอันน่ะ
หอยอะไร
หอยปัง
โอ้ มีเตี้ย
เอาบ่
เอามาก้อยแล้วหอยปัง
ก้อยดิบเหรอ
เออ ก้อยใส่ปี
แต่ตัวมันดำนะ
ดำคืออะไร ก็ดำอยู่แล้วปลาหอยปัง
ก่อนเราไปตั้งร้านน่ะ เราเดินผ่านร้านแกไปซื้อไว้
เออ
มื้อนี้ออกมากินข้าวต่างจังหวัดพี่น้อง บางเลน
ง่วงง่วง
ช่วงกินข้าวนำก็บ่กิน